ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรนะหลัก10ล่าง นะชนกัน2สูตรเทียบชนกันในบินเดียวกันเลยนะฮะ10ล่างนะสูตรแรกเลข2ตัวนะฮะมา1ตัวสูตรที่2 10ล่างเลข2ตัวมา1ตัวเหมือนกันนะฮะเป็น10ล่าง2ตัวมา1ตัวทั้ง2สูตรเลยนะ2สูตรนี้ผมนำมาเทียบแบบนี้ นะเพราะสูตรผมว่า <coughs> ทำโปรแกรมรันไว้งวดที่ผ่านมาเห็นสูตรมันชนกันทุกงวดเลยมันก็มาทุกงวดอย่างงวดที่ผ่านมามันชนกัน0กับ1 0กับ1มาที่เลข0ผมย้อนให้ดู6งวดนี้มาชนกันทุกงวดเลยนะผมเห็นมันเดินดีผมก็นำมานะครับลงเป็นงวดแรกนะสมาชิกนะ ลงให้เป็นงวดแรกนะครับในช่องแอดทร ชาแนลหาหลัก10ล่างเทียบชนกัน2สูตรให้สมาชิกได้รับชมกันหลังจากที่เมื่อวานนี้นะผม ทำสูตรหลัก หน่วยล่างไปให้สมาชิกดูไปแล้วนะฮะหน่วยล่างตัวไหนก็สมาชิกถ้ายังไม่เห็นว่า นะครับ ผมนะครับลงสูตรหลักหน่วยล่างตัวไหนใครที่ยังไม่เห็นนะฮะก็ไปย้อนดูได้นะฮะคลิปเมื่อวานนี้หลักหน่วยล่างเทียบชนกัน2สูตรไปแล้ว ฮะ คลิปนี้ก็มาถึงคิวหลัก10ล่างชนกัน2สูตรมากนะสมาชิกนะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกัน นะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนลฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะสมาชิกนะ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูล ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเอง นะครับถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ <coughs> เพราะทุกๆสูตรฮะ ผมทำตามสูตรแล้วผมก็มีวิธีคิดวิธีทำแจกสมาชิก นะฮะทุกสูตรนะครับไม่มีมโนตัวเลขขึ้นมาเองนะครับ สูตรทุกสูตรแนวทางทุกแนวทางที่ผมนำมาคำนวณให้สมาชิกมีวิธีทำชัดเจนนะสมาชิกนะใครที่ติดตามผมก็จะรู้ดีนะครับไม่มีว่า เขียนตัวเลขมาโดยไม่มี อะไรนะเขาเรียกโดยไม่มีสูตรให้ดูอะไรแบบนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตัวของผมนี้ นะครับคิดสูตรตามโปรแกรมรันโปรแกรมรันมันจะเป็นโปรแกรมแบบ นะฮะโปรแกรมมันจะป้อนสูตรให้เองนะฮะแล้วเราต้องมา แกะสูตรจากโปรแกรมรันอีกทีหนึ่งมาเป็นสูตรมือแบบนี้นะฮะสมาชิกนะก็จะหลายขั้นตอนอยู่ก็จะปวดหัวอยู่กว่าที่จะออกมาเป็นสูตรนะครับก็ ทำมาให้สมาชิกไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสมาชิกชอบนำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะฮะมาดูงวดแรกนะ10ล่างชนกัน2สูตรสูตรแรกนะ10ล่างได้7กับ8สูตรที่2ได้6กับ7เอามันชนกันที่เลข7นะทั้ง2สูตรนี้เลข6กับเลข8นี่ไม่ชนนะชนกันที่เลข7มันออก75นะครับ ที่หลัก10ล่าง มันชนกันที่เลข7ฮะ ก็เลข7ก็มาที่หลัก10ล่าง สมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่1นะครับ หลัก10ล่าง ตัวชน มาแน่นอนนะฮะ สำหรับ2สูตรนี้ชนกันตัวไหนมาตัวนั้นงวดที่จะถึงนี้บอกไว้ก่อนนะฮะชนกันอีกนะสมาชิกนะชนกันอีกฮะจะชนกันตัวไหนเดี๋ยวดูให้มันจบนะสมาชิกนะมาต่อกันงวดที่2งวดที่2 10ล่างชนกัน2สูตร สูตรแรกได้5กับ6สูตรที่2ก็ได้5กับ6อีก นะ งวดนี้มันชนกันทั้งสองสูตรเลยทั้ง5ทั้ง6เลยมันออก50อ่ะ มันก็มาที่เลข5ทั้ง2สูตรเลยนะสมาชิกนะ มาที่เลข5ที่หลัก10ล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่2นะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่3นะครับงวดที่3สูตรหลัก10ล่างนะ สูตรที่1ได้เลข0กับเลข1สูตรที่2ได้เลข1กับเลข2นะมันชนกันที่เลข1ฮะงวดนี้0กับ2ไม่ชนชนกันที่เลข1ผลออก15ที่หลัก10ล่างอ่ะ เลข1นะครับ ก็มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่3ถูกงวดที่3เอามาต่อกันงวดที่4นะสมาชิกนะงวดที่4สูตรหลัก10ล่างชนกัน2สูตรสูตรแรกได้6กับ7สูตรที่2ก็ได้6กับ7นะชนกัน2ตัวอีกแล้ว2สูตรนี้นะฮะทั้ง6ทั้ง7เลยผลออก70เลข7ก็มาที่หลัก10ล่าง นะครับ ถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกงวดที่4ตามสูตร มาต่อกันงวดที่5นะครับสมาชิกนะผมจะให้ดู6งวดนะฮะ6งวดนี้ชนกันทุกงวดแหละนะตามสูตร อ่ะ งวดที่5งวดที่5สูตรแรกได้6กับ7สูตรที่2ได้5กับ6อ่ะ งวดนี้ชนกันที่เลข6นะฮะเลข7กับเลข5นี่ไม่ชนชนกันที่เลข6ก็ออก6 4 6ก็มาที่ หลัก10ล่าง หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่5ถูกงวดที่5ตามสูตร มาต่อกันงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่6นะสมาชิกนะงวดที่6สูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรแรกได้0กับ1สูตรที่2ก็ได้0กับ1อ่ะงวดที่ผ่านมานี้ชนกันที่0กับ1ทั้ง2สูตรเลยนะผลออก08อ่ะเลข0ก็มาที่ หลัก10ล่าง ที่มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่6นะสูงงวดที่6ตามสูตร มาดูกันฮะงวดที่จะถึงนี้หลัก10ล่าง2สูตรนี้ได้เลขตัวไหนได้เลขชนกันตัวไหน นะเหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้มันชนกันนะสมาชิกนะส่วนจะชนกันตัวไหนนี่ฮะ ทุกสูตรมีวิธีทำ นะฮะผมแกะออกมาจากโปรแกรมรันเหมือนที่ผมได้ นะเกริ่นไว้ที่หัวคลิปแล้วนะฮะว่าสูตรทุกสูตรมันเป็นสูตรโปรแกรมรันมันเป็นสูตรภาษาอังกฤษนะฮะ ผมก็ต้องนะครับนำมาคำนวณมือให้สมาชิกแปลมือให้สมาชิกแปลออกมาแล้วหลัก10ล่างสูตรที่1 2ตัวมา1ตัวได้ดังนี้นะสมาชิกนะวิธีทำ นะนำหลัก10ล่าง1ครั้งนะมาบวกหลักหน่วยล่างอีก2ครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ไปบวกเลข4คงที่ ก็จะได้สูตรหลัก10ล่าง2ตัวมา1ตัวสูตรที่1ครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนอันนี้เป็นสูตรที่1นะสมาชิกนะอันนี้เป็นสูตรที่2นะ10ล่าง อ่ะ มาบวกกันดู0บวก8ได้8 8 8ลงท้ายเลข6นะ6บวก1ก็ได้7 7บวก7 7 7ลงท้ายเลข4นะ4บวก4นะ4บวก4ลงท้ายเลข8ฮะเป็นตำแหน่งแรกที่หลัก10ล่าง8บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้เลข9อ่ะหลัก10ล่างสูตรแรกได้8กับ9นะสมาชิกนะได้8กับ9นะครับ สมาชิกท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ มาต่อกันสูตรที่2นะครับ สูตรที่2ใน คลิปนี้นะฮะหลัก10ล่างนะครับ 2ตัวเหมือนกัน วิธีทำนะนำหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะมาบวกหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง นะครับบวกกันได้เท่าไหร่นะฮะอย่าลืมมาบวกเลขคงที่ด้วยก็คือเลข3นะครับ สมาชิกนะ <coughs> บวกกันดู8บวก7ลงท้ายเลข5ครับ5บวก7นะครับลงท้ายด้วยเลข2นะฮะ2บวก9ลงท้ายด้วยเลข1นะ1บวก4นะครับลงท้ายด้วยเลข5 5นะครับมาบวกเลข3คงที่5มาบวกเลข3คงที่ก็จะลงท้ายเลข8เป็นตำแหน่งแรกนะครับ8บวกเพิ่มเป็น1แต้มก็เป็นเลข9อ่ะ เหมือนที่ผมได้บอกไว้นะสมาชิกนะ สูตรหลัก10ล่าง2ตัวชนกัน เลข8กับเลข9ทั้ง2ตัวเลยงวดนี้นะครับสมาชิกนะสมาชิกชอบไหมฮะ เลข8กับเลข9นะสมาชิกนะสมาชิกชอบตัวไหน หาหลัก10ล่างนะระหว่าง8กับ9ถ้าเป็นตัวของผมถ้าสูตร10หน่วยล่างที่เป็นคู่คี่นะฮะงวดนี้นะครับ หลัก10ล่างของผมจะเป็นเลขคู่ นะครับสมาชิกนะจะเป็นเลขคู่ ถ้าเป็นเลขคู่นะครับผม ก็ชอบเลข8ฮะที่หลัก10ล่างนะสมาชิกนะแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ ถ้ามันหลุดสูตรก็คือเลข9เนี่ยเพราะมันชนกันที่8กับ9ทั้ง2สูตรเลยนะไม่8ก็9แต่ผมเน้นไปที่เลข8ก็แล้วกันนะว่า สูตร10หน่วยล่างเป็นคู่คี่อะนะวันนี้10ล่างของผมได้เลขคู่ ก็คือเลข8ก็เน้นไปที่เลข8ก็แล้วกันนะสมาชิกนะ สมาชิกท่านไหนนะที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะฮะ นะครับยังไงก็แคปสูตรไว้ดูนะสมาชิกนะ ครับถ้าสูตรมันหลุด สมาชิกก็ทิ้งสูตรไปได้เลยนะมันไม่เสียหายตรงไหนนะสมาชิกนะอันนี้คือผมแนะนำให้ นะครับเพราะว่า ถ้าท่านแคปสูตรไว้ ใช่ไหมฮะพอท่านแคปสูตรไว้ปุ๊บถ้าสูตรมันเกิดมันสูตรมันเข้าสูตรมันเดินต่อเงี้ยสมาชิกไม่ต้องไปง้อใครเลย นะ เพราะท่านนะสมาชิกนะ ครับ เพราะว่าท่านแคปสูตรไว้แล้วนี่ถ้าสูตรมันเข้าท่านก็สามารถนำไปต่อยอดเองได้นะสมาชิกนะ อ่ะ ชนกันทั้ง2ตัวเลยนะสมาชิกนะ8กับ9 8กับ9ทั้ง2สูตรเลยหลัก10ล่างสูตรแรกได้8กับ9นะฮะ สูตรที่2นะได้8กับ9อีกนะ ชนกันทั้ง2สูตรเลยที่8กับ9นะสมาชิกนะ งวดประจำวันที่ ครับ งวดประจำวันที่ 16นะครับ 16/12/65 รอลุ้นกันนะฮะสมาชิกนะ ระหว่าง8กับ9นี้ตัวไหนจะมาชนกัน ที่8กับ9ทั้ง2สูตรเลยนะฮะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้10ล่างชนกัน2สูตรก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบนะครับใครชอบนำไปใช้นะฮะถ้าใครไม่ชอบนี้มองผ่านเลยนะสมาชิกนะ มองผ่านได้เลยนะครับผมทำสูตรมีวิธีคิดที่ทำให้อย่างชัดเจนถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะเป็นสูตรไหน จะเป็นคู่ชุดบนคู่12ตัวล่างนะเดี๋ยวผมมาจับคู่ชุดให้พรุ่งนี้นะสำหรับช่องนี้2ตัวล่าง นะแบบตรงๆเลยนะฮะพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ